ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ผมนั้นกลับมาจากที่ทำงาน และได้เจอกับภรรยาสุดสวยของผม แต่ทว่าดันมีชายแปลกหน้าเข้ามารวบเมียผมและทำการนวดคอผม แต่โดยเหตุผลบางอย่างทำให้ผมนั้นสามารถวนลูปได้ เมื่อผมใกล้ตุยหรือว่าเวลาผ่านไป 12 นาที จนในที่สุดผมสามารถเอาชนะตำรวจโลเพนี้ได้ และได้รู้ว่าลูกสาวของมันเนี่ยกำลังป่วยอยู่ และได้มารู้ทีหลังว่าเรื่องนี้นั้นมันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเมียผมเนี่ยไปคิวพ่อของมันเอง แถมคนร้ายยังมาเพื่อนาฬิกาอีกด้วย แต่ด้วยความที่ข้อมูลนั้นมันน้อยเกินไปเลยทำให้ผมนั้นจะต้องทำการสืบสวนสอบสวนไอ้หมอนี่ ผมเลยถามมันว่ามึงรู้จักพ่อไอ้นี่หรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับกู เกี่ยวดีเหี้ยมึงฆ่ากูอะ และด้วยความที่มันไม่บอกอะไรผมเนี่ย ผมเลยจะต้องใช้ไม้แข็งกับมัน ไม่ฟังกู ไม่ฟังกูกูจะว่วงเลย หลังจากที่ผมเอามีดเสียบมันไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็เริ่มฟังเราบ้างแล้ว <laughs> ผมพยายามบอกไอ้โรสว่าเมียผมเนี่ยไม่เกี่ยว เมียผมบริสุทธิ์ใจ เพราะว่านางอะไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ ซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้โรสเนี่ยมันก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่ามันจะจริงหรือเปล่า โอเคได้ข้อมูลเพิ่มนะครับ อันนี้คือหลักฐานเมื่อ 8 ปีก่อน ในลูปต่อมาผมเลยพยายามบอกนางนะครับว่าผมเนี่ยติดลูปมาด้วยการเล่าเรื่องทั้งหมดทั้งเรื่องที่ยิงพ่อตัวเอง ทั้งเรื่องที่คริสต์มาสอีฟนั้นนางแอบหนีออกจากบ้าน โดยในลูปนี้เนี่ยผมพยายามถามนางเกี่ยวกับเรื่องของพี่เลี้ยงของนาง ซึ่งนางบอกว่าจำหาอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไรประโยชน์ ผมเอาภาพช่วงคริสต์มาสอีฟให้นางไปนะครับเพื่อที่จะบอกว่านางเนี่ยไม่ได้ kill พ่อของนางแม่งดูไม่ make sense เลย มึงไม่ได้ฆ่าแต่มึงก็ยิงไปนัดหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ แต่ก็ช่างเถอะ ผมกับเมียเนี่ยก็มาหารือกันว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่านะ ซึ่งมันก็ไม่มีคำตอบเลยสักนิดเดียว ก็เลยสันนิษฐานไปว่าเออมีชู้หรือเปล่า สัตว์เอ้ยไม่อยากพูดเลยเว้ย ไม่รู้ว่ะ พ่อฉันก็รักแม่ฉันอะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย สัตว์เอ้ยจะเป็นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยในที่สุดตำรวจก็มาแล้ว แต่เชี่ยโล้นนี่แม่งก็ไม่ฟังใครเลยสักนิดว่าแล้วมันไม่ฟังจริงด้วยไอ้เหี้ยแม่งเนี่ย มามึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมา เสียบมันไงไอ้เหี้ย มึงทำไมมึงทำไม สู้ดิสู้สู้มา โอ้ยกูจะทำยังไงดีวะเนี่ยกูเครียด <laughs> กูเครียด นั่นแหละครับ แต่ผมจำได้ว่าผมเนี่ยได้เบอร์ของบับเบิลบีมาซึ่งเป็นลูกสาวของไอ้หมอนั่นนะครับ ผมก็เลยโทรไปหาบับเบิลบี ผมโทรไปบอกนางว่า ฟังนะ เมียกูอ่ะบริสุทธิ์นะ พ่อมึงไม่ฟังกูเลยนะ พ่อมึงบอกพ่อมึงด้วย ฟังกูหน่อย ขอร้อง <laughs> กูขอร้อง และใช่ครับคำขอร้องนี้มันก็เป็นผลนะ บับเบิลบีก็บอกว่าจะคุยกับพ่อให้นะ แล้วก็ลบเบอร์ด้วย ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากนั่งรอ นั่งเครียด <laughs> นั่งเครียด จนในที่สุดเนี่ยตำรวจมันก็มาและใช่มันก็ฟังมากขึ้นและพวกเราเนี่ยได้ให้หลักฐานทุกอย่างที่มีนะครับให้กับไอ้เหม่ง ซึ่งตอนแรกเนี่ยไอ้โรสก็เหมือนจะไม่เชื่อนะครับ แต่ด้วยความที่ภาพโพลารอยด์นั้นมันยากที่จะ fake ไอ้โรสก็เลยเชื่ออยู่บ้างนะครับ มึงไม่ได้อยู่นั่นเหรอ ฉันไม่ได้อยู่นั่น แล้วไงอ่ะไม่รู้
But it wasn't me.
ไม่ใช่กู พี่โรสเนี่ยบอกว่าตอนที่ไปเจอพ่อของนางเนี่ยพ่อของนางนั้นเลือดอาบเต็มพื้นไปหมดแล้ว แล้วพี่โรสก็พยายามจะหยุดเลือดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็พูดอะไรบางอย่างออกมา
What was he saying?
พูดว่าอะไร
Just the word monster.
Monster ปีศาจ
I always
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
What?
หลังจากนั้นเนี่ยเมียก็จะเริ่มเปิดเผยนะครับว่ากูมีพี่
My mom was right.
แม่ฉันพูดถูก
She was
แม่ฉันถูกมาตลอดเลยอะแม่ฉันเกลียดเขามากเลย และชอบตะโกนใส่พ่อว่าปีศาจไอ้หมอนั่นแหละ
about the monster. That's
อะไรวะงง <laughs> กูงง จนสุดท้ายไอ้โรสบอกว่าเออเดี๋ยวกูไปหาให้แล้วกัน
Love you.
โอ้ กูร้อนแล้ว เกือบเลยเฮ้ย
I really love you.
อ๋อออกหลุมไม่ได้
He's your brother.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกหลุมหนึ่งนะ ครับ โดยการคุยเรื่องใหม่ก็คือเรื่องพี่ของมัน
He killed He's the one who did it.
ผมนั้นเล่าว่า
That Polaroid from the coffee shop,
จริงๆแล้วคนที่ฆ่าพ่อมัน เนี่ยก็คือพี่ของมึงนั่นแหละ
it wasn't him. The cop guy I told you about, he's coming for your father's watch.
ซึ่งเมียใน หลุมนี้ก็ยังอ้องๆอยู่นะครับ ว่ากูมีพี่ด้วยเหรอ
Has cancer and the watch
อะไร ของมึงเนี่ยเหี้ยเดี๋ยวโทรหาบับเบิ้ลบีก่อนให้แม่งใจเย็น
Listen.
มึงซึมเศร้าแล้วว่าอะไรอ่ะมึงอย่าเศร้าดิใจเย็น
Here, have the watch.
ซึ่งใน หลุมนี้นะครับเมียก็จะถามไอ้โลนว่า
Did you say?
รู้จักพี่มันดีแค่ไหนนะครับซึ่งไอ้ โลนเนี่ยมันก็ไม่รู้อะไรหรอกก็เลยจะไป
I didn't. Wait,
ตาม สืบจากพี่เลี้ยง
Start with the name and go from there.
นี่คุณจำเธอ
How much do you remember about
ได้ดีแค่ไหนเนี่ย
Something flowery.
อะไรเกี่ยวกับดอกไม้เนี่ยเดฟ นี่
Any daisy, something like that.
ไดซี่
I'll dig into it.
สรุปมึงก็จำไม่ได้เหรอเนี่ย เอาเป็นว่าเกิน12
So what happens now?
นาทีติดลูปเหมือนเดิม
Is it over?
No. Flower.
โอ้ไม่นะ อะไรดอกไม้ดอกไม้สักอย่างครับผม
Yeah.
นี่ไงดอกไม้ ถ้าเรารดน้ำต้นไม้ล่ะ
Insane.
ปล่อยเมียมันบ่นไหมครับ
Thought.
รดน้ำอ่ะ
My brother.
รดทำไอ้เหี้ยอะไรวะเราจะรดน้ำมันไปทำไมวะ
I guess
ก่อนนะครับสำรวจห้องเมียมาก
ของขวัญเหรอ
you know it.
ขึ้นเนาะ
I mean,
ก็เลยเอาเสื้อเด็กขึ้นมาดูสักหน่อยแล้วมัน ก็
Baby clothes with my
start
มีชื่อ ของ
mother's name.
fresh.
แม่ what the fuck mother name
Baby clothes with my mother's name.
แม่เอาสรุปลูกไม่ได้ชื่อดาเลีย
I've never been able to say that out loud before.
แม่เห รอ
So, thank you
เฮ้ยนอนทำไม
for listening.
มึงจะบ้าเหรอกูเครียดไอ้เหี้ย แม่ชื่อดาเลีย ไม่ใช่ชื่อลูกเหรอดาเลีย What ฮะยี่วะ ผมลืมโทรหาบับเบิ้ลบี
Is that sorry, try me later.
ชิบหายแล้วกูโทรไม่ทันข้าม ดอกไม้เป็นไงเอ้ย นี่ ไง
This is too much.
งั้นเราทำให้ต้นไม้โตก่อนดีกว่าเดี๋ยวเข้าหลุมใหม่จนกว่ามันจะโตเต็มที่แล้วแหละ
A few moments later.
What the fuck was that?
ดอกเหี้ยดอกกะเพราอ่ะต้นเหี้ยเนี่ยมันโตมันดูไม่ใช่ดอกไม้เลยครับทำไมต้องเป็นชื่อแม่กูวะ
ทำไปทำ
ฮะ ผมทุบกระถางแตกเลยครับ กูก็ปลูกตั้งนาน ก่อนนะ ครับด้วยความที่ยังไม่หายข้องใจ
Baby clothes.
ตำรวจมันก็บอกว่าอะไรชื่อดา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 
เนี่ยคราวนี้ก็เลยกะว่าจะเอาเสื้อเด็กเนี่ยให้ไอ้โล้นดู
Able to say that out loud before.
เดซี่
Thank you.
ใช่ไหมรู้สึกได้เลย
Flowery.
นี่มันดูโง่มากเลยนะ
Daisy.
เนี่ย รูป ชื่อแม่กูอยู่บนเสื้อเด็กผมเนี่ยเอาเสื้อเด็กให้ โล้นดูแล้วไอ้โล้นก็งงเลยอะไรวะ
Look at this.
What?
นี่ไงมึงดูชื่อ
The name. Look at the name.
มึงดูชื่อนี่เนี่ย ชื่อแนนนี่ไหมและใช่เลยครับเสื้อเด็กเฮียนี่ชื่อของพี่เลี้ยงก็คือดาเลีย
Is that the nanny that he had the affair with?
ได้จริงด้วยเฮีย
Please, God.
เอาเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย
She was
ใช่แล้วครับพี่เลี้ยงคนนั้นก็คือแม่ของผม และถ้าพี่เลี้ยงคนนั้นคือแม่ของผมแล้วก็ นั่นหมายความว่าผมมีสายเลือด
No.
ร่วมกับเมียของผมกูก็ว่าอยู่มันแปลกๆ โอ้ยเหี้ยย้อนไปไกลเลยย้อนเลย ย้อนกลับไปในห้อง
Hey, come on,
มืดๆห้องหนึ่ง ตัวผมนั้นโดนพ่อของผม
Look,
สอบสวนอย่างหนักเลย
consider your answer.
นี่แกต้องการอะไรจากลูกสาวฉันฮะผมหยุดรักเธอไม่ได้
What do you want with my
Psych!
ผมชอบ เธอ
Feel however you feel.
กูไม่สนเลยว่ามึงรู้สึกยังไงเฮีย
Feelings don't matter. Do
มึงจะทำยังไงต่างหากผมนะครับที่ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรแล้วเพราะตอนนี้ผมเครียด
exist.
<laughs> กูเครียดบางที เธอไม่ต้องรู้ก็ได้มั้ง
My daughter?
นี่มึงจะโกหกลูกสาวกูกันเห
We just pretend to be happy?
รอ ทำเป็นมีความ สุขกันเหรอ
I don't know. People pretend to be happy all the time.
กูก็ไม่ได้อยากตอบไอ้สัสแต่มันน่าจะ safe ที่สุดแล้ว
Idiot.
โอ้ยขอโทษ
So naive, so stupid.
ขอโทษขอโทษกูก็ไม่ได้ตั้งใจ
No. Oh, no. No. Fuck. What the fuck?
นี่กูโอ้โห นี่กูเอาน้องตัวเองเหรอเนี่ย
No, don't touch me!
ในลูปต่อมาผมเลยไม่อยากแตะเมียของผม <laughs> มึงไปไกลๆเลยไปหลังจากนั้นผมก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้นางฟังนะ
Stay away!
ครับทุกอย่างเลยจริงๆนะ
She was my mother.
ครับ
Your dad found me after your mother passed.
ทุกอย่างเลย
It's
กูคือพี่มึง
it was me. I'm the man who killed her father.
และกูก็ ฆ่าพ่อมึงด้วย
Kind of sick fucking.
นั่นแหละครับผมก็พูดหลัก ฐานทุกอย่างนะครับซึ่งจะ
I found it. His office is filled with books,
ทำให้นางเชื่ออย่าง แน่นอน
all the way up to the ceiling.
อย่างเช่นห้องที่เต็มไป ด้วยหนังสือ
Never forgot how to look that all up.
อะไรประมาณนี้
No, no, no. 8
8 ปีกูมีลูกกับมึง
years having a baby.
Oh my god กูช็อกจริง อะไรเนี่ย ได้น้องเฉย กูผิดเองขอโทษ ไอ้เหี้ยกูเครียดเลยวะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย พี่น้องท้องชนกันเลยไอ้สัตว์ผมนะครับก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือนาฬิกาในลูปนี้นะครับมันย้อนกลับ
This is too much. This is crazy.
และตัวผมนั้นก็ยังคงไม่ยอมรับความจริงพี่เลี้ยงเปล่าพี่เลี้ยงแบบว่า คนละตระกูลเปล่า ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ ไอ้เหี้ย กูทำเอง ก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุมันก็ อุบัติเหตุแหละครับ ใครจะเชื่อวะ กูเครียด <laughs> กูเครียดเลยไอ้เหี้ย กลับไปทำอะไรสักอย่างอ่ะผมไม่รู้ดิ ผมแค่รู้สึกว่าเวลามันย้อนได้ก็น่าจะ ผมนะครับเริ่มที่จะจ้องมองนาฬิกาที่มันหมุนย้อนกลับเผื่อที่ว่าผมสามารถที่จะย้อนกลับไปไกลๆได้นะครับ และสุดท้ายตัวผม
Hey,
นั้นก็ย้อนกลับมาที่ห้องเดิมที่จริงเจตนาของพ่อผมนะครับมันก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอก
here he is. Back. Be on the same page.
ครับพ่อของผมแค่ไม่อยากจะเห็นพี่น้องท้องชนกันเลยฟังนะ นั่นน้องมึงนะพ่อของผมนะครับก็อยากให้ลูกๆทั้งสองเนี่ยต่างก็มีความสุขกันแต่ด้วยความที่ความสุขของผมนั้นมันออกจะบิดเบี้ยวไปหน่อยเพราะงั้นผมว่าได้เวลาที่ผมจะต้อง
You deserve, both deserve better.
move on แล้วแกรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดก็คือ
Worst thing in the world,
การทำให้ลูกสาวฉันเนี่ย ผิดหวัง
this girl.
และนั่นก็เป็นสิ่งที่แย่ที่สุด
Was the worst thing.
ไอ้เหี้ยใช่ครับพ่อของผมนะครับก็จะให้เลือกว่าผมอยากจะอยู่กับ
Love.
นาง
This was always going to happen.
หรือ
Nothing stays flawless.
แยกทางกับ นางซะซึ่งที่พ่อของนางนั้นต้องมากีดกันเราแบบนี้
So,
เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้เรา
you got to make a call.
รู้สึกว่า
If I could go back,
รู้งี้กูไม่น่าทำเลยอะไรประมาณนั้น
it would be different.
และ ชีวิตก็ไม่สามารถ
You can't just
reset ได้
try again.
ใช่ครับสิ่งที่พ่อ ของผมนั้น
That's not how life works.
กำลังสื่อไม่ได้จะ สอนผมแต่กำลังสอนพวกคุณที่กำลังนั่งดูคลิปนี้อยู่
So you got to make the choice. What?
ทำอะไรคิดดีๆนะ ครับ
Say something.
ชีวิตจริงมันแก้ไม่ได้ผมก็เลือกที่จะตอบพ่อว่าผมจะแยกทางกับน้องสาวของผม
Yeah, all right.
ใช่ เข้าใจ
Yeah, I guess
ผมว่า มันน่าจะมีโลกที่ผมออกมา
there is a world I need to know why.
และเป็นที่ที่เธอไม่ รู้จัก
There is.
มันมีอยู่แล้วมันมี
I know it's hard.
พ่อรู้ว่ามันยากกันลูกเอ้ย
Thank you for understanding why it needs to be this way.
ขอบคุณที่ เข้าใจ ว่าทำไมต้องจบแบบนี้
This whole
ทั้งหมดนี่ พ่อเองก็ผิดพลาดมาเยอะมากๆตอนนี้ผมกับพ่อของผม
mistakes.
นั้น
For what it's worth,
ค่อนข้างที่จะเข้าใจกันและกันแล้ว
you turned out so well.
พังลูปแล้วครับ กูรอดแล้ว กูออกจากลูปได้แล้ว โอ้โหนี่ครับดีที่สุดแล้วนะครับผมว่าการเอาน้องสาวไม่ใช่เรื่องดีหรอกไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย